ต้อนรับความสุขความสนุกกันอีกเช่นเคยสวัสดีทุกท่านค่ะเรียกได้ว่าวันนี้กิจกรรมพิเศษค่ะพบกับพวกเราทีมงาน LINE VOOM มาบุกเซ็นทรัลชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมวันแรกนี้เรียกได้ว่าตอนเช้าค่ะจะต้องแจ้งทุกท่านเลยนะคะว่าคนหนาแน่นมากเพราะว่ากิจกรรมนี้ดีพิเศษตรงที่ว่านะคะเป็นกิจกรรมค่ะกับ LINE VOOM ร่วมกับเซ็นทรัลพัฒนานะคะจากทางด้านกิจกรรมที่มีชื่อว่า Embracing ค่ะ Happiness สองพันยี่สิบสาม ที่อยากจะเรียนเชิญนะคะพร้อมกับเชิญชวนค่ะทุกท่านมาร่วมเก็บภาพเป็นภาพความทรงจำนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองค่ะพร้อมกับนะคะท่านจะได้ในส่วนของภาพที่เรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความสุขนั่นเองค่ะที่บูธกิจกรรมจากทาง LINE VOOM นั่นเองรวมไปถึงท่านใดค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะรวมไปถึงทางด้านน้องๆหนูๆค่ะผ่านไปผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษก็เรียนเชิญได้เลยพร้อมกับวันนี้ค่ะเขาก็มีทีมช่างภาพนะคะจากทางทีม LINE VOOM บริการถ่ายภาพให้กับทุกท่านเรียกได้ว่าฟรีตลอดทั้งงานนั่นเองค่ะ